เช็ดขาเช็ดขา เช็ดขาอ่ะกัดกัด ปีโป้ปีโป้ปีโป้ ปีโป้ปีโป้
เดี๋ยวตาตาปือแล้วเดี๋ยวก็หลับแล้ว
ปีโป้ปีโป้
ตาปือจริงๆด้วย
ปีโป้ปี
อยากเล่นก็อยากเล่น
ปีโป้ว่าไงลูกคนสวย ฮะคนสวย สวยป่ะหนูสวยไหม ฮะหนูสวยไหมลูก หนูสวยไหมคะ ปีโป้สวยไหมคะ หืม
ตาปือนะแต่อยากเล่นอยู่นะ <laughs> สังเกตตา
นอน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 ลูกนอน
คุณลองลูบท้องเนี่ย
นอน อืม
ลูบท้องแล้วไม่ไม่ต้องไปเล่นตรงปากเขาอะ
อื
ใครรู้เดี๋ยวเดี๋ยวตาเขาก็หลับ อ่าเดี๋ยวเราไม่ต้องคุยนะ
ม หิวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หิวโอ้ย
หนูหิวป่ะ โอ้ยเมื่อยอะสิ ก้มมากหน้ามืดแหลก
<laughs> โอ้ เอาเอากระดาษเปียกลูบตาแจ้งแล้วนะ เดี๋ยวจะหลับแล้วนะ
อืม อืม เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เช็ดหน่อยนะ เช็ดหน่อยนะปีโป้คะปีโป้ลูกอืม อะปีโป้ปีโป้อะหนูชื่อปีโป้ค่ะอะหนูชื่อปีโป้ค่ะ อาจ้าจ้าจ้าอาจ้าจ้าจ้าอืม อืม สบายไหม ปีโป้สบายไหมลูก
เพลิน เพลิน
อืม
เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หลับแล้วค่ะ ปีโป้หลับแล้ว ลูกหลับง่ายหลับได้เลย
เอาเขาง่วงแล้วอ่า หูได้ยินหูได้ยิน <laughs> ก็ดีหู อ่ะอ่ะ เราไม่ต้องส่งเสียงนะ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห ถ้านอนจะสบายเกินไปมั้ง นะ เรียบร้อย เดี๋ยวถ้าหยอกอีกก็ขึ้นมาเล่นอีกนะ
ถ่ายภาพ
เขาง่วงเขาเขากินอิ่มไง
ถ่ายภาพนิ่งให้มั่งภาพเนี้ย
นะ โอเคเดี๋ยวจัดการให้ <laughs> เด็กเนาะ เพิ่งไปรับตัวมาครับเมื่อเช้าเลยครับ เพิ่งมาวันแรก น่ารักมากเลย เรียบร้อยคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ